สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับโอมมากันเซ่อีกแล้ว วันนี้จะมาว่ากันด้วยเรื่องเงินขวัญถุงค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำทริคกันเหมือนเดิม เราจะว่ากันด้วยเรื่องว่าคนเกิดวันไหนเนี่ยเหมาะกับแบงค์อะไรนะคะทุกคนแล้วก็จะมาสอนนี่เลย สอนพับเงินขวัญถุงค่ะทุกคนพร้อมกับสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะแถมคาถาเงินล้านนะคะทุกคนก็คือทั้งสวดทั้งพกรับรองว่าปังแน่นอนมาเริ่มกันด้วยวันอาทิตย์ค่ะทุกคนวันอาทิตย์เนี่ยก็จะรวยๆหน่อยเพราะว่าต้องพกเป็นแบงค์500นะคะทุกคนก็พลอยไม่ได้มีมาโชว์วันนี้เนี่ยคือมีมาแค่ทั้งเนื้อทั้งตัวนะคะทุกคน170 บาทเท่านั้นชีวิตมันเศร้านะคะทุกคนก็วันอาทิตย์นะคะทุกคนพกเป็นแบงค์500แล้วก็แนะนำว่าให้เป็นแบงค์500ที่มีเลขลงท้ายด้วยเลข15ค่ะเลข1551เนี่ยก็จะเป็นเลขแห่งความสำเร็จนะทุกคนมีเพื่อนฝูงเยอะแล้วก็มีมิตรภาพที่ดีมีคนคอยอุปถัมภ์ต่างๆค่ะ ต่อมานะคะทุกคนวันจันทร์ค่ะวันจันทร์เนี่ยก็จะเป็นแบงค์20นี่เลยอ่ะแบงค์20เนี่ยของวันจันทร์เนี่ยก็แนะนำเป็นเลข4224นะคะทุกคนอยู่ตรงลงท้ายแบงค์เนาะเลขนี้เนี่ยก็จะเป็นเลขแห่งความสำเร็จเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็ใครที่ทำงานด้านศิลป์เนี่ยก็จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ ต่อมานะทุกคนวันอังคารวันเกิดพลอยเองทุกคนใช้เป็นแบงค์50ค่ะคือโชคดีมากทุกคนที่เกิดวันอังคารเพราะว่าแบงค์500ไม่มีเงินนะคะทุกคนมี50 บาทนะคะเลขที่แนะนำเนี่ยเป็นเลข65นะคะทุกคน65เนี่ยก็จะเป็นเลขแห่งความสำเร็จเหมือนกันเป็นเน้นว่าเอ้ยเวลามีอุปสรรคอะไรเนี่ยเราก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้นะคะทุกคนไม่ว่าจะเรื่องการเรียนการงานต่างๆนะคะทุกคนก็จะมีความสุขสมบูรณ์สมหวังค่ะ มาต่อกันที่วันพุธกลางวันค่ะทุกคนวันพุธกลางวันเนี่ยก็แนะนำเป็นแบงค์20นะคะทุกคนแล้วก็เลขที่ใช้เนี่ยใช้เป็นเลข46นะคะทุกคนก็เลขนี้เนี่ยก็สมบูรณ์เหมือนกันทั้งเรื่องเพื่อนเรื่องความรักเรื่องการงานต่างๆแต่ว่าเลขนี้เนี่ยมันอาจจะแบบมีข้อเสียอย่างหนึ่งคืออาจจะแบบใจอ่อนไปนิดนึงคือบางคนเนี่ยใจดีจนเกินไปอาจจะมีคนมาเอาเปรียบได้ก็ให้ระวังไว้หน่อยแต่ว่าจริงๆอ่ะคนวันพุธกลางวันเนี่ยเป็นคนดวงแข็งอยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วงค่ะสามารถใช้เลขนี้ได้ แล้วก็ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางคืนค่ะใช้แบงค์20เหมือนกันนะทุกคนแล้วก็แนะนำเลขที่ลงท้ายเนี่ยเป็นเลข16เลขนี้เนี่ยคือมีเพื่อนเยอะสำเร็จรวยนะคะทุกคนแต่บางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเลข16เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีมีอุปสรรคต่างๆแต่จริงๆแล้วอะถ้าเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยสามารถใช้เลขนี้ได้นะเพราะว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยก็ดวงปังเหมือนกันดวงแข็งเหมือนกันถ้าใช้เลข16เนี่ยก็จะเสริมค่ะรวยๆกันเลย แล้วก็วันพฤหัสค่ะ วันพฤหัสเนี่ยให้ใช้เป็นแบงค์ร้อยนะคะทุกคน แล้วก็เลขที่ใช้เนี่ยคือเลข 36 ค่ะ 36 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเสน่ห์ล้วนๆเลยทุกคน เป็นเรื่องความรักต่างๆ ก็ช่วยเสริมดวงได้ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะทุกคนวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ก็เป็นแบงค์500นะคะทุกคนก็ไม่มีโชว์อีกแล้วนะคะ แบงค์500 ของวันศุกร์เนี่ยก็เน้นได้ทั้ง 2 เลขเลยก็คือเป็นเลข 36 เหมือนวันพฤหัสก็ได้ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความรักความเสน่ห์ต่างๆนะคะ ทุกคนมีคนมานิยมชมชอบ ส่วนถ้าเกิดอยากเน้นในเรื่องของประสบความสำเร็จ แนะนำเลข 56 เลยค่ะเหมือนวันอังคารเนาะอันนี้ก็จะเน้นในเรื่องให้เราฝ่าฟันอุปสรรคให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ และสุดท้ายนะทุกคนเป็นวันเสาร์ค่ะ วันนี้เนี่ยก็คือเรียกว่าต้องพกหนักหน่อยนะทุกคนเพราะว่าพกแบงค์พันค่ะ แบงค์พันที่พกเนี่ยต้องเป็นเลข 78ด้วยนะทุกคน 78เนี่ยจะเน้นในเรื่องของใครที่อยากทำอะไรใหญ่ ๆ ค้าขายที่ดินงานใหญ่ๆ หรือว่าต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยใครสายแบบสายปังๆสายเปย์ๆเนี่ยก็คือต้องพกเลขนี้เลยค่ะ หลังจากที่เลือกแบงค์ตรงประจำวันเกิดกันไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพลอยจะมาสอนทริคการพับเงินขวัญถุงค่ะทุกคนว่าพับยังไงนะทุกคน เราก็เริ่มพับมุมก่อนนี่แบบนี้1รอบ จากนั้นก็อีกด้านหนึ่งก็พับขึ้นมาแบบนี้อีก1นะคะทุกคน แล้วก็พับต่อมาเลยนะคะทุกคนขึ้นมาแบบนี้ทุกคนเห็นไหมเอ่ยนี่ก็พับเข้ามา พอได้เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมเอ่ยแล้วก็สอดด้านนี้นะคะทุกคนเข้าไปในรูตรงนี้นี่แบบนี้เลยฮึบ ค่อยๆสอดเข้าไป มันก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะทุกคน ขนาดกระทัดรัดนะคะทุกคนพกพาได้ง่ายนะ นี่สอดเข้าไปแบบอย่างนี้ได้เลย ก็เรียกว่าสวยงามพกพาง่ายนะคะ และสุดท้ายนะทุกคนหลังจากพกเงินขวัญถุงเรียบร้อยใส่กระเป๋าตังค์เรียบร้อยพลอยมีแถมให้อีกค่ะ เป็นคาถาเงินล้านทุกคนคาถานี้เนี่ยบอกเลยนะว่าปังมากนะคะทุกคนแนะนำสวดไปเลย9จบนะคะทุกคนก็เดี๋ยวพลอยขึ้นแถมไว้ให้นะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้นะทุกคนพลอยขออนุญาตลาไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวพลอยจะรีบไปหาแบงค์50ที่มีเลขประจำวันเกิดพลอยไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่านะคะยังไงทุกคนไปดูไลฟ์กันต่อได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะ